ดีเจแมนโพสต์ภาพคู่ขาวดำกับภรรยา พร้อมแคปชั่นร้องไห้ ส่งกำลังใจรัวๆ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งนักร้องลูกทุ่ง ที่มีเรื่องราวเข้ามาในชีวิตมากพอสมควรในช่วงนี้ ซึ่งในวันที่ 8 พฤศจิกายน ที่ผ่านมา หลังตลอดช่วงเวลาที่ผ่านมา สาวลูกทุ่งสุดแซ่บใบเตยสุธีวัฒน์เผชิญดราม่าพัวพันกับคดีฟอเร็กซ์ 3D จนต้องพักงานร้องเพลง และไม่ได้เห็นเธอนั้นออกงานอยู่บ่อยครั้ง ซึ่งเจ้าตัวเคยไลฟ์พูดถึงเรื่องรับงานร้องเพลงไว้ว่า แล้วแต่เจ้าภาพเลยเข้าใจทุกคนที่จะจ้างหรือไม่จ้าง กระแสต่างๆที่เกิดขึ้น พร้อมทำงานทุกวัน แต่ณวันนี้ก็รู้สึกว่าอะไรที่กระทบงาน ตนก็แคนเซิลไปเยอะ อยากให้ทุกอย่างมันคลี่คลาย ล่าสุดดีเจแมนได้เคลื่อนไหวโพสต์ภาพคู่กับภรรยา ลงบนอินสตาแกรมเป็นภาพขาวดำแต่มีรอยยิ้มของทั้งคู่ พร้อมกับระบุข้อความว่า ทุกคนเคยร้องไห้ มันสื่อความหมายว่า เธอจะก้าวต่อไปบนโลกใบนี้ ท่ามกลางแฟนคลับที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นให้กำลังใจ อาทิ ทุกย่างก้าวของความทุกข์ มักพบความสุขเสมอแม่ เข้มแข็งนะคะพี่อดทน เป็นกำลังใจให้นะคะ ทุกอย่างต้องดีขึ้น พี่เป็นกำลังใจให้น้องเสมอนะคะ เป็นต้น ขอบคุณแหล่งข่าวจากสยามนิวส์ค่ะ